โอเค วันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์แล้วอีก 2 วันก็วันวาเลนไทน์เราก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แนทแต่ว่าเราก็ไม่บอกแนทว่าคืออะไร แต่ก็มีแหละก็วันวาเลนไทน์ใช่ปะเราก็ได้นี่มา มันคือเลโก้ดอกไม้ ซึ่งตอนแรกอยากได้เลโก้ดอกกุหลาบ แต่ว่ามันหมดแล้วก็ไปได้ดอกลิลลี่มาแทน เพราะว่าไป search ความหมายมาแล้วมันเกี่ยวกับความรักพอดี แล้วก็ตั้งใจจะต่ออันนี้ให้แนทเป็นของขวัญวาเลนไทน์ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ทุกคนรู้กันดีว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีนั้นเป็นวันวาเลนไทน์ แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าความหมายจริงๆของวันนี้คืออะไร วันวาเลนไทน์มีต้นกำเนิดมาจากในสมัยจักรวรรดิโรมัน ในตอนนั้นมีนักบุญที่ชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์ได้จัดพิธีแต่งงานให้กับผู้คนมากมายที่อาศัยอยู่ในกรุงโรม เพราะด้วยเหตุนี้เองเขาจึงถูกจับเข้าคุกไป เพราะว่าจัดพิธีแต่งงานให้กับผู้คน ในระหว่างที่เขาเข้าคุกอยู่นั้น เขาก็ได้ตกหลุมรักกับลูกสาวผู้คุมขังคนหนึ่งที่ชื่อว่าจูเลีย ก่อนที่วาเลนไทน์จะถูกประหารชีวิต เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายของเขาให้กับจูเลีย ซึ่งมีข้อความที่เขียนว่า from your Valentine หลังจากที่วาเลนไทน์ได้จากโลกนี้ไปแล้วจูเลียก็ได้ปลูกต้นอามันสีชมพูไว้ ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดรและมิตรภาพอันสวยงาม แม้ว่าเบื้องหลังความเป็นจริงของวันแห่งความรักนั้นจะมีตำนานที่มืดมัว แต่ต่อมานักบวชในนิกายโรมันคาทอลิกก็ยังเลือกให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีนั้นเป็นวันแห่งความรักอยู่ดี
ก่อนจะเริ่มต่อเดี๋ยวจะมารีวิวแกะกล่องก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้างนะโอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลโก้ที่เรากำลังจะเท เดี๋ยวจะเทให้ดูจะเป็นยังไงโอ้ยชิ้นร่วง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 ไปอันนึงเนี่ยโอ้โห เยอะมาก เอาจริงดิ มันเยอะมากคือไม่เคยต่ออะไรที่แบบชิ้นเล็กๆแบบนี้จะใช้เวลาต่อนานไหมอะโอ้โห ชิ้นเล็กมาก ไม่เคยต่อจริงนะแบบนี้น่าจะยากน่าดูเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาในการต่อกี่ชั่วโมงนะ โอ้โห พอเห็นคู่มือแล้วท้อเลยว่ะ เดี๋ยวไปเล่นต่อกันเลย ไป เชื่อไหมว่าเราถึงขั้นที่ต้องใช้คัตเตอร์ในการที่แงะชิ้นส่วนมันออกมา เพราะว่ามันแงะยากมากเวลาถ้าต่อผิดทีก็คือต้องใช้สติมากๆในการต่อ เอาจริงว่า <laughs> มันต่อยากมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีเป็นชิ้นเป็นอันที่มันจะบอกว่าส่วนเนี้ยใช้อะไรบ้าง คือมันต้องมานั่งบอกว่าดูในแต่ละรูปว่าตรงไหนที่มันต่างไป แล้วคือแบบเนี่ยเพิ่งได้แค่เนี้ยผ่านไปประมาณแบบ10 กว่านาทีอ่ะ ก็ท้าทายดีเหมือนกัน ถือว่าเป็นของขวัญที่เราพยายามต่อให้เธอนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปต่อกันต่อ โอเค จากเมื่อกี้ที่นั่งงงอยู่ประมาณ10กว่านาที ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงละ ต่อมาตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง นี่ เพิ่งได้แค่นี้พูดจริงๆมันยากจริงนะ เพราะว่าการที่นั่งดูแต่ละชิ้นได้แล้วแบบมันต้องมานั่งเพ่งเล็งว่าเอ้ยชิ้นนี้มันเพิ่งต่อไปแล้วก็ต้องไปดูอีกขั้นตอนต่อไปว่าเอ้ยชิ้นนี้ต้องต่อตรงนี้แล้วแบบถ้าผิดทีก็คือนี่คัตเตอร์แงะออกมา ซึ่งค่อนข้างที่จะอันตรายต่อเด็กๆนะครับ ต่อไปจะเป็น part ที่น่าจะเป็นต้นไม้ละ แบบว่าเหมือนขึ้นบงขึ้นใบ เดี๋ยวอันเนี้ย จะรีบทำเวลาให้เสร็จเพราะว่าดูจากภารกิจนี้น่าจะอีกยาวไกลแล้ว มันมี14 <laughs> มันมี14ขั้นตอนแล้วตอนนี้เราเพิ่งต่อไปได้แค่3ขั้นตอนโอเค เราจะไปลุยกันอีก11ขั้นตอน ไป ผ่านไป2ชั่วโมงครึ่ง เราก็ต่อเสร็จแล้ว เป็น เลโก้ดอกไม้ที่ สวยมาก และนี่คือดอกลิลลี่ที่เราตั้งใจต่อให้แนทนะ สุดยอดมาก 2ชั่วโมงครึ่งมันเป็นอะไรที่นานมาก เราไม่เคยต่ออะไรที่มันเล็กขนาดนี้ นี่เป็นสิ่งที่เราตั้งใจเลือกมาให้แนทในวันวาเลนไทน์โคตรเท่นะไม่รู้ว่าแนทจะชอบนะแต่ว่าเราชอบมาก ตั้งใจเลือกมากๆ แล้วก็ความหมายของดอกลิลลี่อะดีมากเลย มันเป็นประมาณว่า เป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ เป็นความรักที่อะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นไว้นี้ นั่นแหละ Happy Valentine เธอเราขอให้ เธอมีความสุขแล้วเราก็มีความสุขแบบนี้ไปตลอด เป็น best supporter ให้กันไปแบบนี้ตลอดเลย แล้วก็นั่นแหละ ไปละ บ๊ายบายคืน ฮัลโหล ถือไว้หน่อย ของขวัญวันวาเลนไทน์
อ้าวไหนบอกไม่มีไง
ของขวัญวันวาเลนไทน์
ไหนบอกไม่มีอ่ะ
ของขวัญวันวาเลนไทน์